ครับผมสวัสดีครับ แล้ววันนี้เรายังคงอยู่กันที่เกม Black Myth Wukong นะครับ และตอนนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาเจอกับ boss ตัวหนึ่งที่อยู่ประจำ chapter สองนะครับ นี่ครับ นี่เป็น boss ลับนะครับ Black loong หรือราชาปีศาจมังกรดำนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสู้ไปด้วยกันเลยครับ ครับผมก่อนอื่นก็แปลงร่างเป็นพี่หมาป่าก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเราต้องการที่จะตอดเลือดเขานะครับ ผมจะใช้เงาสองปลายเพลิงอันนี้นะครับ อ่ะ ติดโฟกัสเร็วๆฮะถอยหลังออกมาแล้วก็กดโจมตีหนักครับจะเป็นการพุ่งทะยานแบบนี้ครับ นี่ อีกดอกจะทันไหมฮะ อืม อ่ะไม่ทันครับ คืนร่างนะครับระมัดระวังนะครับไอ้ลูกตุ้มแบบนี้นะฮะ ตีพยายามตีด้านหลังครับ โอ้โหไม่ทันมันฟาดลูกตุ้มเข้าหากันเนาะ อ่ะหลบครับ ชุบด้านหลังครับ เข้าด้านหลัง อืมเออระวังโอ้ยไม่ทัน อืมโอ้สตัน อ่าท่ามันเยอะนะเกี่ยวกับสายฟ้าหมดเลยนะครับ อ่ะหลบครับตีด้านหลังฮะโฟกัสดอกที่สองมาแล้วครับ เออเออหลบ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  อืมยังอุตส่าห์โดน เติมยาแป๊บฮะ <coughs> อ่ะ อันนี้นะครับให้เพื่อนๆเก้าเมคาครับแล้วก็สตันมันครับ มันจะเป็นการแก้ทางนะฮะ อ่ะหวดไป ดอกที่สามมาแล้วครับ นี่ focus point นะครับ อ่ะถ้าท่านี้มานะครับให้ทำการตรึงเขาแล้ววิ่งไปหาก้อนหินก้อนที่ใกล้ที่สุดครับ นี่กระโดดขึ้นมารอบนนี้นะฮะ เนี่ยเขาจะตีเป็นจังหวะนะครับเห็นไหมฮะ อย่าเพิ่งผลีผลามลงไปนะฮะ ตีเป็นจังหวะสายฟ้าเลย อ่ะดอกนี้ครับอย่าเพิ่งลงฮะ จนกว่ามันจะกระชากวงออกครับอย่างนี้ครับไปฮะ ตรงนี้ก็ระมัดระวังครับหลบแล้วก็ตีด้านหลังนะครับค่อยๆตีไปฮะ อืมโอ้ย ยังทันนะยังทัน หลบครับ หนึ่งอืมตีด้านหลังครับอันนี้อีกดอกฮะปุ๊บ หลบ โอ้ยโอ้โหเป็นวงอันนี้ <laughs> หลบไม่ทันนะ อ่ะท่านี้มาอีกแล้วครับ ก็เก้าเมคาครับแล้วก็สตันฮะนี่เป็นการแก้ทางฮะ หวดไปครับตอนนี้คอมโบดอกที่สามแล้วหลบครับหลบครับ อืมมันเคาะจังหวะนะมันทำให้เรา มึนด้วยนะครับ อ่ะ อ่ะไปครับ ฟาดอืม เลือด boss เหลือเกินครึ่งหลอดแล้วนะครับ อืมระวังฮะอืมหลบฮะ หลบครับ ยานะฮะ อืมหนึ่งสองโอเคครับเข้าด้านหลังฮะ ได้แล้วคอมโบ ได้อีกหนึ่งครับ ดูค่า stamina ด้วยนะ ดูว่าเขาจะใช้ท่าอะไรต่อนะครับ ฟาดฟาดโอเคครับไป จ่อด้านหลังได้เลยครับแบบนี้ฮะ ตีฟรีครับ อืม โอ้ย น้ำเต้าผมเหลือครั้งเดียวแล้วด้วยนะ อืม เอ้ยถ้าท่านี้มาต้องสตันครับไปหาก้อนหินก้อนที่ใกล้ที่สุดครับ อืม น้ำเต้าผมยังเหลืออีกหนึ่งอึกนะครับหมดแล้วฮะ รอเขาฟาดให้เสร็จครับแต่ตอนนี้ skill แปลงร่างเป็นพี่หมาป่านะครับก็ cooldown เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะแปลงเป็นพี่หมาป่าดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้เลือดเลือดของเราก็หมดแล้วแล้วก็เหลืออยู่หลอดเดียว อ่ะกระชากแล้วไปครับ หลบก่อนนะฮะ อืม กดไปก่อนให้ focus point ขึ้นที่สามฟาดครับ ฟาดโอ้โห เลือดเลือดผมอ่ะแปลงเป็นพี่หมาป่าครับ ไปครับ ความหวังอยู่ที่พี่หมาป่าเพลิงแล้วครับ ติดติดไฟไหม้ฮะ focus point ติดยังฮะ พุ่งทะยานครับ อ่ะอีกสักทีได้ไหมไม่ถึง โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะต่อครับทันไหมฮะ อ่ะโอเค ถอยหลังมาพุ่งครับ เรียบร้อยฮะ อ่ากำจัดเรียบร้อยแล้วนะราชาปีศาจมังกรดำ แหม นี่ก็มีไอเทมโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ซุนหงอคงของเรานะ ก็นี่ก็เป็นมังกรตัวแรกนะครับที่ผมได้เจอเนาะ อ่ะ ก็หวังว่าเทปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังหาวิธีกำจัดเจ้าตัวมังกรดำตัวนี้อยู่เนาะ ไปครับ ก็จะได้เป็นไอเทมของรางวัลนะฮะตรงนี้นะครับก็สำหรับเทปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย